คลิปนี้นะคะบีจะมาสอนเล่น drop set กันค่ะ ยกตัวอย่างด้วยท่า dumbbell side raise นะคะ การ drop set นะคะ คือการ drop สองน้ำหนักติดต่อกันโดยไม่พัก บีจะยกตัวอย่างด้วยการที่บีเล่น dumbbell side raise สิบกิโล สิบที และต่อด้วย drop น้ำหนักลงมา สี่กิโลอีก สิบทีค่ะ บีเล่น สิบกิโล สิบทีเสร็จแล้วนะคะ บีจะต่อด้วยน้ำหนักที่เบาลงมาแล้วเล่นติดต่อกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แบบนี้นะคะเขาเรียกว่าการ drop set ค่ะ